นี่เน้นคนนี่หว่าจอน เฮ้ยสี่สอง พี่กรณ์ครับ
พี่เป็นคน
วันนี้ไม่เหรอพี่
ดูแล้วกันวันนี้
เฮ้ย ศูนย์ เฮ้ยเอาเอาอ่ะ เตรียมเข้าฝั่งนู้นเลยจอนดูละ สอง
โอ้สวยงามสวยงามลงไปครับ
สอง เฮ้ย สี่สอง เฮ้ยเอาว่ะสี่เก้าว่ะ เฮ้ย
อ๋อเกมนี้ได้แต้มเยอะขึ้นแล้วนี่
หนึ่งศูนย์
โอ้ดีเป็นแชมป์ยาวเลย
แชมป์ยาว
แชมป์ยาวแชมป์ยาวครับหาคนปราบอยู่นะครับตอนนี้
สองหนึ่ง
เอาละครับแต้มแรกมาแล้ว
เฮ้ย สามหนึ่ง
สามหนึ่งครับ สามสองครับเอาละครับตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ
เฮ้ย
สี่สองเจอลูกเสิร์ฟโหด
ลงของ
สี่สองครับอีกลูกหนึ่งครับ โอ้เบี้ยวครับลูกนี้ออกไป เกมห้าสอง เปลี่ยนไม้ครับ
ไปไปป๊อกแป๊กไปป๊อกแป๊ก
เอาละครับ
ไปป๊อกแป๊ก เฮ้ย
เอา โดนขอบครับหนึ่งศูนย์ครับ สองศูนย์ครับ
ไม่เกี่ยวไม้แล้วล่ะ
ไหว ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย เออสองศูนย์นะครับ สองหนึ่งแต้มแรกมาแล้วนะครับ
เฮ้ย
สวยแล้ว
สองเท่าครับสูสีครับ แรงครับ <laughs> ออกครับ สามสอง โอ้แรงอีกแล้วสี่สองครับ สี่สามเอาลุ้นสี่เท่าครับลุ้นสี่เท่าลูกนี้ สี่เท่าสำเร็จครับโอ้โหเปลี่ยนแชมป์ไหมครับ นี่โอ้โห
แชมป์เหนื่อยแชมป์เหนื่อย
จะปาดเท่าไหร่
แชมป์เหนื่อย
ศูนย์ศูนย์ครับ หนึ่งศูนย์
เข้าเหรอ
หนึ่งเท่า ใช่ไหมลืมเลย
เฮ้ย มึงถ้าลงแล้วจบเลยนะ
สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่งครับ เอ้ยสี่สอง
เฮ้ยเหนื่อยมากเลย เฮ้ย
ห้าสอง
ตาท้ายตาท้าย
เอาตาสุดท้ายใช่ไหม
ตีเลย
เท่าไหร่แล้วล่ะ หนึ่งเท่า ลงครับโอ้โหลูกนี้ สองหนึ่ง ดีมนำนะครับ สองเท่าครับเสิร์ฟออกไปครับ ไม่ข้ามครับ สามสองครับ สี่สองครับลูกเดียวครับแชมป์หน้าใหม่เรามาแล้วนี่ไง สี่สามยังยังยัง เกมตายเพราะลูกเสิร์ฟครับโอเคสวัสดีครับ